ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูสลัดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำวันที่ สิบหก กันยายนไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงเลยนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนกระทบอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะก็เป็นการบอกเหตุไปนะครับแล้วทีนี้เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาขยายว่าสิ่งไหนดีเนี่ยทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วสิ่งไหนเสียเนี่ยทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีเมษนะครับเขาจะมีดาวประจำตัวนะก็คือดาวพระอังคารนะครับนะดาวพระอังคารนะครับสถิตในราศีเมษเราจะเรียกว่าตนุอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราเราจะเรียกว่าตนุหมดเลยนะณตอนนี้ นะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะเขาเรียกว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะก็จะคล้องแวะอยู่กับเรื่องของการเงินการทองนะทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ดวงเดิมของคุณแล้วล่ะนะว่าดาวเนี่ย เจ้าเรือนการเงินคุณเนี่ยไปอยู่ในภพดีเรือนดีไหมอะไรยังไงไหมนะแล้วเจอทักษะที่ดี ด้วยไหมนะครับนะแล้วทักษะจรตอนนี้เป็นยังไงอ่านะถ้าเกิดว่าดีหมดนะก็ส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองนี่ปังปุริเยเลยนะครับนะแต่ ถ้าท่านใด ปีนี้ดาวอังคารเป็นกาลกินี ระวังนิดนึงนะครับเพราะดาวเจ้ามรณะนะจะไปสถิตอยู่ในเรือนของการเงินเราจะเรียกว่ามรณะนะครับไปกระดุมพระนะถ้าเป็นกาลกินีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของการเงินนะต้องระมัดระวังแต่ถ้าไม่ใช่กาลกินีเดชศรีมนตรีก็จะได้เงินพวกประกันได้เงินจากพวกเงินตกเบอร์หรือได้เงินที่เราคิดว่ามันไม่ได้แล้วมันได้กลับคืนมาของหายได้คืนอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นทักษะที่ดีนะนะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงถ้าดี นะจะเสริมยังไงให้ดีและถ้าเกิดเสียนะครับจะป้องกันยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับหนึ่งเลยได้ไพ่โกปานะไพ่โกปาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่อภิสิทธิ์ชน นะคือทำอะไรยังไงก็ไม่มีความผิด นะฮะคนจะรักใคร่คนจะเมตตานะครับในลักษณะต่างๆนะนั่นก็หมายความว่าตัวของคุณเองเนี่ยการเงินการทองของคุณเนี่ยจะได้เนี่ยนะครับก็ให้เข้าหานะครับคนที่มีเมตตาคุณนะคนที่พร้อมจะอุดหนุนช่วยเหลือคุณในลักษณะต่างๆเงินมันจะมาจากประมาณนี้ก็คือส่วนใหญ่จะได้เงินมาจากความรักใคร่เอ็นดูนะครับเอ็นดูในที่นี้คือเหมือนพ่อรักลูกนะครับนะเหมือนเอ่อไม่ไม่ได้ออกแนวชู้สาวนะเพราะว่าพระนารายณ์เนี่ยท่านอวตารมาเป็นพระศรีกฤษณะนะท่านเนี่ยเที่ยวไป ขโมยด้วยความซุกซนอ่ะขโมยของหยิบของเนี่ยคนอื่นเขาเห็นเขาก็ดูให้เด็กคนนี้ฉลาดก็เอาขนมไปแอบบ้างไปซ่อนบ้างอะไรประมาณนี้คือขโมยขโมยของกินนะนะครับด้วยความเด็กที่เป็นซนอ่ะนะไม่ได้ขโมยแบบของใหญ่โตนะแต่กลายเป็นว่าคนเอ็นดูคนทั้งหมู่บ้านเอ็นดูก็เอาขนมไปแอบไว้ในหม้อในไหอะไรเงี้ยท่านก็ไปหาจนเจอนะอะไรประมาณนี้ก็เปรียบเสมือนการเงินของเราเนี่ยนะถ้าเราจะให้กระแสเงินสดเราดีอะไรยังไงเราก็หาประเภทคนที่เป็นกัลยาณมิตรเราคนที่เคยช่วยเหลือกับเราคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนเราอะไรประมาณนี้เราก็สามารถเข้าหาเขานะครับในลักษณะต่างๆได้เช่นกันขอความอนุเคราะห์ในลักษณะต่างๆก็จะทำให้การเงินการทองของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จหรืออีกในหนึ่ง นะนี่มันคือแนวขอนะแนวหานะครับก็เราจะหาเงินได้อย่างง่ายๆเลยนะครับในกรณีที่ตัวของเราเองเนี่ยเป็นคนที่สนุกสนานนะครับเป็นคนที่เป็นกันเองใครเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นมิตรนะครับก็จะหยิบยื่นไมตรีที่ดีนะครับทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จเรื่องของรายได้การเงินการทองเห็นไหมเนี่ยอาหารเนี่ยสี่อย่างเลยเห็นไหม นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีคนเอามาให้อะไรทุกอย่างก็เหมือนเราเนี่ยแหละนะครับเราทำตัวให้น่ารักน่าเอ็นดูนะครับคนก็จะมาอุดหนุนสนับสนุนเราให้เราประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินนะครับทุกช่องทางเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะส่วนไอ้มุมเสียอืม นะมรณะไปกระดุมพระมุมเสียก็ พยายามนะใจแข็งหน่อยกับคนที่เราแพ้ทางนะอาจจะเป็นลูกนะอาจจะเป็นภรรยาหรืออาจจะเป็นอะไรยังไงก็ได้นะเราอาจจะแพ้ทางเขาก็ได้คือคนที่เราเคยแพ้ทางคนที่เราเสียให้เขาเป็นประจำเนี่ยนะครับช่วงนี้จะมาหาเราก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะ ออกแนวของกินของใช้มากกว่าไม่ได้ของแบบใหญ่โตเท่าไหร่นะเพราะว่าเด็กไงเพราะว่าเด็กก็อาจจะขอซื้อนู่นซื้อนี่เล็กๆน้อยๆนะอะไรประมาณนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตนะครับนะเอาละต่อไป นะเรามาดูกันใหม่ เรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาณตอนนี้นะครับโอเคในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกไม่มีปัญหาอะไรแต่หลังจากนั้นระมัดระวังหน่อยนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะจะไปอยู่ในเรือนของอลิแล้ว นะก็จะเข้าไปในวันที่สิบเจ็ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับนะ ก็จะต้องเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยจะต้องรอบคอบนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการปกครองบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะตรวจเช็คสินค้าผลิตภัณฑ์นะในลักษณะต่างๆนะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะแต่ถามว่ามันจะเสียหายมากไหมมันก็ไม่ได้มากเพราะว่าดาวเนี่ยออกแนวเชิงสร้างสรรค์เพราะดาวพระอาทิตย์เองอยู่ตำแหน่งเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งพระอาทิตย์นะถ้าอยู่ในภพอริเนี่ยเราจะเรียกว่าอุดมเกณฑ์ไม่ได้องค์เกณฑ์นะเรียกว่าอุดมเกณฑ์แต่ถ้าอยู่ในราศีมังกรพุทธิสิทธิ์เราถึงจะเรียกว่าองค์เกณฑ์นะครับนะเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะแล้วมาจากเจ้าเรือนอะไรปุตตะปุตตะไปอริก็คือการฝึกอบรมเทรนนะครับลูกหลาน นะเทรนบุคลากรที่มาช่วยงานเราในลักษณะต่างๆแล้วจะทำให้นะครับเขามีศักยภาพคอยช่วยเหลืองานเราทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จรอบด้านอ่าแต่มันอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการ เข้าหาการปกครองอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้ตำแหน่งที่ดีดาวจะเข้มแข็งนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับเกี่ยวเรื่องของการปกครองบุตรหลานลูกหลานให้เขาทำงานให้เรานะคอยช่วยเหลือเราในลักษณะต่างๆเนาะนะโอเคนะครับได้ไพ่พระพรหมนะก็คือหนึ่งถ้าเป็นเรื่องขององค์กรเรื่องของบริษัทเนี่ยก็พยายามพูดเกี่ยวเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะครับของบริษัทขององค์กรนะองค์กรอยู่ได้เราก็อยู่ได้อะไรประมาณเนี้ยออกแนวแบบออกแนวเอ่อ ศรัทธานะครับในองค์กรในบริษัทเราอะไรประมาณนี้มีความรักมีความซื่อสัตย์ต่อบริษัทอะไรออกแนวแนวนี้เพราะไพ่พระพรหมเนี่ยนะเป็นไพ่แห่งความมั่นคง นะครับแล้วก็มีมหาเทพอยู่เต็มไปหมดเลยนั่นก็หมายความว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ นะการที่ตัวเราเองนะครับจะให้บุตรหลานหรือลูกหลานนะหรือผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรประมาณนี้เราก็ต้องพูดถึงในเรื่องของเอ่อองค์กรของบริษัทความเป็นอยู่อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จนะครับสร้างศรัทธาร่วมกันนะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันเพื่อจะไปข้างหน้าในลักษณะต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระพุธ นะครับดาวพระพุธเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะนะสหชะก็แปลว่าการติดต่อนะครับการเดินทางมิตรสหายคนหมู่มากความสนิทสนมนะณตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์ นะตั้งแต่วันที่สองจนถึงสิ้นเดือนเลยเขาเรียกว่าสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะก็จะเป็นช่วงที่เราเองเปิดใจนะครับพบเพื่อนต่างวัย นะแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราสนิทสนมกับบริวารลูกน้องก็คือใส่ใจลูกน้องเป็นพิเศษเนี่ยช่วงนี้นะครับชาวราศีเมษเนี่ยนะจะเน้นในเรื่องของการปกครองการเข้าหาการปรับทัศนคตินะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดปีนี้ นะดาวพระพุธเป็นกาลกินีระมัดระวังหน่อยเพราะดาวเจ้าเรือนอรินะครับจะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเป็นอนุเกษตรสลับเรือนกันนะก็คือส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจกันในลักษณะต่างๆปรับมุมมองตัดทัศนคติในลักษณะต่างๆก็จะทำให้ องค์กรบริษัทอะไรของเราโอเคนะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของที่บ้านก็เป็นการปรับความเข้าใจคนในครอบครัวนะให้มีในทิศทางที่เดียวกันบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะเน้นคุยกันปรึกษากันนะนะดาวที่เป็นอนุเกษตรสลับเรือนเนี่ยจะช่วยนะครับทำให้ประสบสำเร็จนะครับทุกเรื่องนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะให้ชาวราศีเมษนะครับประสบผลสำเร็จนะเอาละเรามาดูกันปุ๊บโอ้โหไพ่พระพุทธเจ้า นะ ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะไพ่พระพุทธเจ้าเนี่ยคือไพ่แบบปล่อยวางให้อภัยมีเมตตาโอ้เขาเรียกว่าพ่อพระแม่พระของแท้เลยนะคือหนึ่งเนี่ยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอาละนะถ้าเรามีคำว่าให้อภัยเป็นที่ตั้ง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สามารถที่จะนะครับผ่านพ้นไปได้นะครับบางครั้งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าโหมันยิ่งใหญ่เหมือนภูเขาเลยนะแต่เมื่อว่าวันเวลาผ่านไปเนี่ยเราจะรู้สึกโหตอนนั้นเนี่ยทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นไปได้นะนะครับก็ต้องบอกว่าปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องมีเมตตาให้กันนะครับสำหรับคนที่ขุนได้นะคนที่ขุนได้คือคนที่ยังมีส่วนที่ดี นะแต่ถ้าเกิดคนที่แบบโอ้โหหาดีไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นทำเรื่องที่มันร้ายแรงเกินไปก็ เราก็ต้องปล่อยวางเขาเรียกวางอุเบกขานะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ยังมี ส่วนที่ดีนะครับที่ช่วยเหลือองค์กรบริษัทได้หรือช่วยวิถีชีวิตเราได้ในลักษณะต่างๆเนี่ยนะเราก็พร้อมที่จะให้อภัยนะเพราะว่าไพ่พระพุทธเจ้าบอกตรงๆแล้วว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะลึกนะเป็นไพ่ที่แบบออกแนวเมตตาปล่อยวางเป็นผู้ให้อะไรประมาณนี้ก็คือใจดีอ่ะเอาเอาอย่างนี้ละกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับนะดาวพฤหัสบดี นะดาวพฤหัสบดีเองท่านเป็นดาวเจริญวินาศนะเอาละในราศีมีนวินาศแปลว่าความวิบัติเสียหายจองจำกักขังออกออกเหมือนกันหมดเลยนะนะแต่พอเป็นเกษตรก็กลายเป็นว่าเราเองเนี่ยไอ้ปัญหาต่างๆคดีความต่างๆอะไรเนี้ยนะมันก็มีเกณฑ์ที่จะหมดอายุนะบางคน <laughs> บางคนคดีความหมดอายุนะครับบางคนก็เรื่องที่เป็นทุกข์เรื่องที่เป็นกังวลนะก็สามารถหายไปได้นะ ความวิบัติความเสียหายต่างๆก็ผ่านไปนะครับในกรณีที่ทักษะที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ทักษะแย่นะครับและดาวตั้งรับไม่ค่อยจะสู้ดีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวตามภพเรือนนั้นนะฮะสมมติว่าดาวไปเจอกับดาวเจริญอริก็นั่นแหละก็จะมีปัญหาเพราะศัตรูทำให้เกิดขึ้นอ่านะถ้าไปเจออะไรยังไงมันก็จะมีปัญหานะแต่ถ้าเกิดท่านอยู่ของท่านโล่งๆอะไรหรือไปเจอดาวคู่มิตรก็จะช่วยกันได้นะครับอีกภพเรือนนึงเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะอุปถัมภ์ค้ำจุนเนี่ยอยู่ในภพวินาศก็แสดงว่ามีคนช่วยเหลือเราแบบลับๆซ่อนเร้นไม่เปิดเผยเป็นแบ็คให้เราอะไรประมาณนี้คอยช่วยเหลือช่วยเหลือเรานะครับในลักษณะต่างๆนะก็หรือเราเองเป็นคนที่ช่วยเหลือ support หรือเป็นประเภทพวกอยู่หลังบ้านนะครับเป็นประเภทคนที่ปิดทองหลังพระอ่าอะไรประมาณนี้จะให้คุณกับดวงชะตานะเวลาดาวเจ้าเรือนสุภาตกวินาศแล้วเป็นเกษตรเนี่ยนะจะออกแนวแนวประมาณนี้ไม่ควรที่จะทำอะไรเกินหน้าเกินตาหรือทำอะไรที่มันทำให้คนอื่นเขารู้สึกตัวเองด้อยอ่ะเราทำเด่นใช่ไหมเขาด้อยเนี่ยเขาก็ นะอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีกับเรานะอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงถ้าดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะแล้วถ้าไม่ดีเนี่ยนะจะป้องกันยังไงนะครับเอาละนะครับได้ไพ่วามนานะคือไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่านะครับเป็นไพ่ที่ อย่าปรามาสคนอย่าดูถูกคนนะแล้วก็เป็นไพ่ที่ควรที่จะให้โอกาสคนนะบางครั้งเราเห็นแค่โอ้โหท่านเป็นพราหมณ์เตี้ยตัวเล็กนิดเดียวนะคือเล็กมากเตี้ยมากอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ไปดูถูกความสามารถเขาไปนู่นนี่อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้นะครับเสียหายในลักษณะต่างๆเราควรที่จะดูที่ผลงานเราควรที่จะให้โอกาสคนนะครับเพราะว่าไอการที่ดาวเจ้าเรือนสุภะตกวินาศเนี่ยนะเราควรที่จะคอยผลักดันคนช่วยเหลือคนนะถ้าเกิดเราตัดสินใจคนที่รูปลักษณ์ภายนอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราเองเนี่ยสูญเสียโอกาสดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นกับเรานะเกิดกับองค์กรเราเกิดจากบริษัทของเรานะก็พยายามนะครับทำอะไรก็ให้มันตรงมาตรงไปนะครับดีที่สุดนะครับนะของสำหรับทุกฝ่ายนะถ้าเกิดว่าบางครั้งเราอาจจะดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียหายได้นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภ นะ เราจะเรียกว่าภพการเงินโอ้โหการเงินไปไหนการเงินเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็แสดงว่าการเงินเนี่ยงอกเงยนะการเงินงอกเงยนะครับการเงินของเราเนี่ยสามารถที่จะออกดอกออกผลในลักษณะต่างๆนะเข้ามาตั้งแต่วันที่สอง นะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะเวลาการเงินวิ่งเข้าอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบสินค้าหรือจะอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นเงินเป็นทองออกดอกออกผลหมดนะครับเพราะว่ากระดุมพระแปลว่ารายได้การเงินปุตตะแปลว่างอกเงยขึ้นมาไงนะออกดอกออกผลดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ถือว่าดีงามนะครับอีกภพเรือนมาจากเจ้าเรือนคู่ครองนะเขาเรียกปัตตนิปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับร่วมมือร่วมหุ้นนะครับนะกับคนหลายๆคนนะเขาเรียกว่าไม่ได้จบแค่เจ้าเดียวไงเดี๋ยวไปเจ้าหนึ่งเจ้าสองเจ้าสามก็เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มยอดขายเพื่อกระตุ้นยอดนะครับเพื่อให้บริษัทได้กำไรเพื่ออะไรประมาณนี้นะครับก็คือเข้าหาคนเยอะนะเวลาเราเจ้าเรือนปัตตานีไปปุตตะเนี่ยจะเจอคนเยอะแต่ถ้าเรามองในเรื่องของความรักก็จะเป็นในเรื่องของความรักครั้งใหม่สำหรับคนที่เป็นโสดนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อเขาเรียกมีความสดใสนะครับหรือมีความเข้าใจกันในลักษณะต่างๆนะแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเราโอ้โหเจ้าชู้ประตูดินเหลือเกินนะเขาเรียกว่ารักครั้งใหม่หรือมีกิ๊กหรือรักซ้อนนะก็ต้องดูในพื้นดวงเราด้วยว่ามันสัมพันธ์กับภพเรือนอะไรยังไงนะสัมพันธ์ดีไม่ดีนะก็จะเป็นดาวเฉพาะของคุณเลยโดยเฉพาะเลยนะแต่ตอนนี้มันเป็นดาวจรดาวจะออกแนวแนวประมาณนี้นะมันจะมีเงื่อนไขของดวงเดิมมันจะมีเงื่อนไขของทักษะจรนะครับที่จะเป็นการกำหนดหรือเป็นการชี้เฉพาะว่าดวงนี้เป็นดวงของคุณนะไอตอนนี้ก็เป็นภาพรวมไปก่อนนะครับนะเอาละนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวก็จะย้ายดาวเนี่ยนะครับวิ่งเข้ามาอยู่ในราศีกัน นะอยู่ในเรือนอลิแต่อลิของเราเนี่ยนะครับเป็นอลิที่ได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์ก็แสดงว่าการเงินของเราเนี่ยจะเกิดจากการเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับปัญหาอะไรที่มันมีเนี่ยเราเข้าไปเคลียร์สะสางแล้วเราก็ได้เงิน นะอะไรปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะแก้ปุ๊บได้ตังค์ปั๊บแก้ปุ๊บได้ตังค์ปั๊บนี่มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับถือว่าดีนะก็เข้ามานะในวันที่นะครับยี่สิบเจ็ดเนาะนะจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะเวลาตีสามยี่สิบหกนะอีกภพเรือนหนึ่งเขาเรียกปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะมันก็สอดคล้องกันแหละนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยก็แสดงว่าเข้าไปเคลียร์ปัญหาให้คู่สัญญานะครับเข้าไปเคลียร์ปัญหาปัญหาต่างๆอะไรประมาณนี้นะทำให้เกิดอุดมเกณฑ์ทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของรายได้การเงินการทองอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดเป็นเรื่องของคู่ครองหรือเป็นแฟนก็เป็นช่วงที่เรียนรู้กันนะครับว่าเออเราจะคบกันได้ไหมอยู่ในช่วงที่เรียนรู้นะว่าเออนิสัยใจคอเป็นอะไรยังไงนะก็เรียนรู้กันไปนะครับก็โอเคนะดาวที่ได้ตำแหน่ง เป็นอุดมเกณฑ์ก็จะส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าแต่ก็จะมีบางท่านที่บังเอิญปีนี้ดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีระมัดระวังหน่อย นะก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยขัดแย้งกับคู่สัญญาหรือขัดแย้งกับแฟนนะเรื่องของการเงินการทองอะไรประมาณนี้แหละนะก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จนะได้เป็นอย่างดีเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองการลงทุนเรามาดูซินะครับโอเคได้ไพ่นะครับ ปารวตีนะไพ่ปารวตีเนี่ยเป็นไพ่ครอบครัวโดยเฉพาะเลย นะก็แน่แหละนะครับตัวของเราเองเนี่ยเวลาเข้าไปแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นมันก็จะส่งผลดีต่อหน้าที่การงานของคุณนะเขาเรียกไปโชว์ศักยภาพไปโชว์ฝีมือเกี่ยวเรื่องของครอบครัวองค์กร นะครับกงสีนะอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราทำเนี่ยให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราทุ่มเทนะกับบริษัทนะครับอะไรประมาณนี้การถือดาบไงปกป้อง บริษัทหรืออะไรประมาณนี้นะเราจะได้ใจผู้บังคับบัญชาเราจะได้ใจคนรอบข้างนะคือเราทุ่มเทให้กับองค์กรอะไรประมาณนี้นะจะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จตามดาวเลยที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์และเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยและเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยนะครับก็คือทำให้เห็นนะว่าเราเองเนี่ยเฮ้ยเต็มที่นะอะไรประมาณนี้นะครับนะเอาละนะครับต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อ นะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจริญการงานโหอันนี้สุดยอดอยู่แล้วนะดาวเจริญกรรมะเป็นเกษตรนะนี่เขาเรียกว่าการงานมั่นคงนะมีโอกาสที่จะได้งานที่ตัวเองถูกใจนะครับมีโอกาสที่จะ อยู่ที่ไปนานๆเอออะไรประมาณนี้ครับว่าเกษตรแปลว่ามั่นคงนะครับหรือเราเองเนี่ยไปจับอาชีพที่จะทำให้เกิดความมั่นคงแบบอยู่ไปแบบยาวๆเลยก็ได้นะอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะแล้วไม่มีดาวอะไรเล็งไม่มีอะไรเลยเนี่ยถือว่าให้คุณอ่ะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีเมษเนี่ยประสบผลสำเร็จแบบ ยาวๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซินะครับนั่นไง <laughs> ได้ไพ่เต่านะไพ่เต่านี่คือไพ่แห่งความมั่นคงนะนะครับเขาเรียกว่าไพ่คูมาละลายนะครับอวตารลงมาเพื่อค้ำจุนไม่ให้เขาพระสุเมรุล้ม นะจากการวันเกษียณสมุทรนะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะเวลาเราทำงานหรือดีลงานหรืออะไรเนี่ยก็พยายามดีลงานกับบริษัทที่มีความมั่นคง นะครับนะอาจจะทำมานานนะมีระบบจัดการดีหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ดีลงานประมาณนี้จะทำให้ประสบผลสำเร็จนะครับบางทีเนี่ยเเราไปเริ่มกับงานกับเจ้าใหม่นะที่เรายังไม่รู้ประวัติอะไรเนี่ยมันก็ถ้าเลือกได้นะเราก็เลือกที่แบบเอออยู่มานานๆอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกถึงความมั่นคงนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับถือว่าดีงามนะครับไพ่นี้เป็นไพ่มาย้ำว่าเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรยังไงและประสบผลสำเร็จและอยู่แบบยาวนานนะครับเอาละต่อไปเรามาดูดาวพระราหูนะท่านเป็นดาวชื่อเรือนลาภะลาภะกุมลัคนาอันนี้ก็หมดคำสะเว่านะ <laughs> เขาเรียกดีงามทุกอย่างลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนานะครับ ได้อะไรมาแบบฟุกๆอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้เอาเนี่ยนะแล้วก็ก็ต้องบอกว่าเวลาลาภะทับลัคเนี่ยก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนโชคดีนะครับรอบด้านเลยนะอันนี้ก็ถือว่าดีงามนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะให้ชาวราศีเมษเนี่ยประสบผลสำเร็จหรือโชคดีนะครับหรือมีช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินทำให้เกิดเงินเกิดทองนะเกิดความสำเร็จแบบยั่งยืนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกัน <laughs> ในไพ่พระพิฆเนศโอ้สุดยอดเลยนะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยนะเฮงนะครับนะก็มีโชคดีนะครับในหลายๆอย่างก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับไพ่พระพิฆเนศเนี่ยท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ นะเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องให้ท่าน ขึ้นก่อนนะถ้าท่านไม่ขึ้นก่อนเนี่ยงานก็จะไม่สำเร็จนะเป็นความเชื่อของชาวอินดูเขา นะ ก็ต้องบอกว่านะครับการที่เราจะประสบผลสำเร็จหรือมีโชคมีลาภเนี่ยเราก็ลองลงมือทำ นะครับเพราะว่าคุณเครื่องแห่งความสำเร็จหลายๆอย่างเนี่ยนะก็จะเกิดจากนิสัยขององค์พระพิฆเนศเนี่ยนะเราก็ลอง search อยู่ใน YouTube ดูก็ได้หรือ Google ก็ได้ว่านิสัยข้อดีขององค์พระพิฆเนศคืออะไรนะเราก็ copy เลียนแบบท่านไปนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ยสามารถที่จะประสบผลสำเร็จนะครับได้เป็นอย่างดีนะก็ยินดีด้วยนะครับท่านใดมีสายยานองค์พระพิฆเนศก็ลองสวดบูชาท่านหน่อยนะครับขอพรนะก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้นะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทรสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทลอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์อาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทลอตสวัสดีครับ